ว่าวันนี้ครูอยากทุกคนอ่ะกลับมารักตัวเอง แล้วก็คิดว่าเฮ้ยเราอ่ะเกิดมามีประโยชน์อะไรกับใครบ้าง
อืม
หนึ่งคนเท่านั้นพอ
อืม
ไม่ต้องทุกคนบนโลกนะ เราไม่จำเป็นต้องเกิดมาเพื่อทุกคนบนโลกใบนี้ แต่เราเกิดมาเพื่อคนคนหนึ่ง
อืม
หรือเกิดมาเพื่อตัวเองก็ได้
อืม
เรามีประโยชน์ไหม
อืม
แต่บางคนบอกว่าถ้าฉันไม่มีสามีฉันอยู่ไม่ได้เลยนะ
อืม
ถ้าฉันไม่มีลูกฉันอยู่ไม่ได้เลยนะ
อืม
ถ้าฉันไม่มีพ่อแม่ฉันอยู่ไม่ได้เลยนะ แล้วถ้าฉันไม่มีลมหายใจล่ะ
อืม
เราอยู่ได้ไหมคะ
<chuckles>
เดี๋ยวก่อนนะ คุณต้องบอกก่อนว่าคุณต้องมีที่พึ่งทางใจขนาดนั้นเลยใช่ไหมถึงรักตัวเองได้
อืม อืม
อืม
แล้วแต่คนเนาะ บางคนเขาก็
อืม
คือเขาด้อยค่าตัวเองโดยไม่รู้ตัว
อืม
แล้วเขาไม่เคยได้รับความมั่นใจเลย
อืม
อืมเขาก็เลยแบบยังรักตัวเองไม่เป็น
อืม
ก็อย่างที่เราก็เห็นอยู่เนาะบางคนเนาะ
อ่ะ อืมอืม
คนเป็นแม่ด้วยซ้ำเนาะแต่ถูก
อืม
ลูกหรือคนในบ้านเนี่ยไม่เห็นความดีเลย
ลูกดูถูกเหมือนขี้ข้าในบ้าน
ใช
ลูก่ดูถูกเหมือนคนใช้ในบ้าน ลูกมองว่าแม่นั้นต่ำต้อยกว่าลูก
อืม
ทั้งที่แม่เนี่ยเป็นผู้กำเนิดลูกนะ
ค่ะ
อันนี้ลูกกำลังด้อยค่าแม่แล้วก็ด้อยค่าตัวเองด้วย
อืม
ถ้าคุณไม่ภูมิใจตัวแม่คุณนะคุณจะมีคุณค่าได้ไง เพราะแม่คุณเป็นผู้ให้กำเนิดคุณใช่ไหม
ใช่
อย่างครูเนี่ยครูรู้เลยว่าลูกของครูเนี่ยแม่โคตรเป็นเด็กฉลาดมากเขาให้คุณค่ากับแม่ของเขาเองเพราะเขามองว่าไง
อืม
ถ้าแม่เขามีคุณค่าตัวเขามีคุณค่าเพราะเขาเป็นลูกของแม่ค่ะ
อืม อืม
นะทุกคนให้เกียรติเขารักเขาในฐานะที่เป็นลูกของแม่
อืม
เนี่ยอันนี้ก็บอกว่า การรักตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่เราควรจะรักคนที่ให้กำเนิดเราด้วย
อืม
ถูกไหมคะครูก็ต้องบอกก่อนว่าครูเป็นคนที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยได้รักอะไรของครูมาก
ค่ะ
แต่ครูก็ไม่สามารถถอนความรักที่ครูมีกับพ่อแม่ได้
อืม
นะจะกี่ครั้งกี่ครั้งครูจะให้อภัยพ่อแม่ครู <laughs> เพราะครูจะให้อภัยตัวครูเองนะคะ ไม่ใช่ว่าครูว่าบอกครูไม่ได้บอกพ่อแม่ครูดีกว่าคนอื่น เพราะคุณต้องยอมรับเรื่องจริงนะ คุณไม่ต้องมโน คุณไม่ต้องโกหกตัวเอง พ่อแม่คุณไม่ดีกับคุณ พ่อแม่คุณด่าคุณ พ่อแม่คุณทำร้ายคุณ
อืม
พ่อแม่คุณไม่ให้เกียรติคุณ มันก็เป็นเรื่องจริง
อืม
แต่เป็นเรื่องจริงอีกอย่างหนึ่งคือเราให้อภัยได้
อืม
เรายอมรับได้สิ่งที่เขาทำแล้วเราไม่รู้สึกว่าเราจะเจ็บแค้นในสิ่งที่เขาทำเรา
อืม
ถูกไหมไม่ใช่ไม่ต้องไปสร้างเรื่องหลอกชาวบ้านเขานะว่าแม่เราเนี่ยแสนดี
อืม
พ่อเราเนี่ยแสนดีนะสามีเราแสนดีอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องไปสร้างเรื่องโกหกใครทั้งนั้นโลกใบนี้ไม่ต้องคุณรู้ไหมโลกใบนี้อยู่ได้เพราะความจริง
อืม อืม อืม
เรื่องจริงเท่านั้นที่อยู่ได้ ถ้าคุณพูดเรื่องโกหกวันหนึ่งคุณจะถูกขุดคุย
อืม
คุณบอกว่าวันนี้ทำไมคุณไม่กลัวใครโกหกขุดคุยคุณเลย เพราะเล่าหมดแล้ว
อืม
มีอะไรที่ฉันยังไม่เล่าเธอพูดมาสิ
อืม
ฮะมีไหมคะ เพราะฉันรู้เตรียมตัวการเป็นคนดังมาแล้ว
อืม
ถูกไหมเพราะว่าคุณเป็นคนดังคุณต้องโดนขุดคุย
อืม
คุณต้องโดน หาข้อมูลลบๆของคุณอะ
อืม
ซึ่งเราอะบอกข้อมูลลบๆของเราให้ทุกคนฟังหมดแล้ว ว่าก่อนที่ฉันจะดีมาเนี่ยฉันก็สุดมาก่อนจ้ะ
อืม
ถูกไหมก่อนฉันจะเป็นคนดีฉันก็สุดมาก่อนนะคะแล้วฉันก็พัฒนาตัวเองเพราะฉันอยากเป็นคนดีเพราะฉันอยากเป็นแม่ที่ดีของลูกนะคะอยากเป็นเวอร์ชั่นที่ดีเพื่อให้ลูกนั้นภูมิใจ
อืม อืม
ต้องบอกก่อนว่าถ้าครูไม่มีลูกครูรักตัวเองไม่เป็น
อืม
เพราะครูไม่รู้จะไปยึดเหนี่ยวใคร และครูไม่รู้จะทำเพื่อใครเพราะครูไม่กลัวนรกสวรรค์แล้วครูไม่กลัวความตาย
อืม อืม
พอมันไม่กลัวอะไรเลยอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะ ถูกป่ะ
ค่ะ
ไม่กลัวตายหนึ่งแล้วจะอยู่ยังไงก็ได้
อืม
ไม่กลัวคนชั่วเพราะอยู่คนชั่วก็ได้
อืม อืม
อยู่ตรงไหนก็ได้
อืม
แล้วยังไงล่ะคะ
ไม่มีจุดมุ่งหมายเนาะ
ใช่อยู่แบบไร้ความไร้ความเอาครูเราพูดตรงๆครูไม่เคยกลัวตายครูขับรถสมัยก่อนนะ
อืม
ครูขับ200กว่า บางคนบอกเอ๋ไม่กลัวตายขอโทษอยู่เพื่ออะไรคะบนโลกใบนี้
อื
อยู่เพื่อใครคะ
ม <chuckles>
ไม่เห็นมีใครจะคิดเลยว่าชีวิตของเอ๋มีค่า
อืม อืม
เราหายจากบ้านไปกี่ปียังไม่มีใครสนใจเลยว่าหายไปไหน
อืม
เราไม่กลับบ้านเลยไม่มีใครโทรหาเราถูกไหมเราเกิดมาโดยเดียวดาย
อื ม อืม
ไม่ได้มีอะไรเลย นะแล้วถามว่าเราจะมารู้สึกอะไร
อืม
เราตายไปก็ไม่มีใครรู้สึกอะไร
อืม
เราอยู่ก็ไม่มีใครรู้สึกอะไรกับเรา
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีประโยชน์กับเขาเขาโกรธเราอีกสมมติเขาขอเงินเราเราไม่ให้
อืม อืม
เราเป็นคนไม่ดี
อืม
เราให้เขาไม่ได้เราให้ประโยชน์เขาไม่ได้แต่เมื่อไหร่ที่เราอ่ะทำดีให้เขาก็คือแค่เขาเรียกทำดีเสมอตัว
ค่ะ อืม
พอทำไม่ถูกใจครั้งหนึ่งคือมึงชั่วมากมึงเป็นลูกอกตัญญูมึงเป็นคนไม่ดีมึงเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบมึงไม่เอาพี่เอาน้องมึงไม่เอาอะไรเลย
อืม
เราก็จะโดนการกระทำแบบนี้ตลอด
อืม
แต่ถามว่าเราวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเรามีคุณค่ากับใคร
อืม
พอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งลูกมาให้เอ้า ฉันมีคุณค่ากับเด็กสองคนนี้เหรอ
อืม
เด็กสองคนนี้ต้องการฉันนะ
อืม
แล้วเขาก็รู้สึกว่าถ้ามีฉันเขาก็รู้สึกอบอุ่นใจ แล้วครูก็เริ่มรู้สึกเริ่มการพัฒนาการรักตัวเองจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ เขาจะหลอกล่อเราด้วยกิเลส
อืม
เราขาดอะไร เราอยากได้อะไรเขาจะหาสิ่งนั้นมาเพื่อหลอกล่อเราให้เราเป็นคนดี
อืม
อย่างครูอ่ะครูอยากได้ความรัก
อืม
ความรักที่ไร้เงื่อนไข แต่ครูไม่เคยเจอสิ่งนั้นเลยบนโลกใบนี้เพราะอะไรผู้ชายที่มาชอบเราเพราะอะไรก็สวยสิ
อืม
หุ่นดีสินะหน้านะ
อืม อืม
นะหรือจะร่ำรวยหรือจะมีเงินทองหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เขาไม่ได้รักเราเพราะตัวเรา
อืม อืม
เขารักกับเราด้วยการมีเงื่อนไขเราเลยไม่รู้จักความรักที่ไร้เงื่อนไข
อืม ค่ะ
เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งลูกมาให้ อ้าวเด็กคนนี้ทำไมมันน่ารักเงี้ยว่ามันก็ไม่โกรธ
อืม อืม
ตีก็ไม่โกรธนะ
<chuckles>
แม่ทำไงก็ไม่โกรธก็ยังรักแม่ตลอดอันนี้คือความรักที่ไร้เงื่อนไขพอเราเจอความรักไร้เงื่อนไขแล้วเนี่ยเราทำให้เราตัวเองเนี่ยรู้จักความรักที่ไร้เงื่อนไขด้วย
อืม อืม
ว่ามันทรงพลังขนาดไหนเด็กตัวเล็กๆทำไมมันบีบคั้นหัวใจเราได้ขนาดนี้
อืม
เด็กตัวเล็กๆทำไมคำพูดของเขามันทำให้เรารู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองขนาดนี้
อืม
ให้เราเปลี่ยนโลกทั้งโลกของเราเพราะเด็กสองคนนี้เหรอ
อืม
มันเป็นพลังมหาศาลมากๆนะจากคนที่ดื้ออย่างครูเนี่ยบอกให้
อืม
เทพกูยังไม่กลัวเลยนรกสวรรค์ยังไม่กลัวเลยพญายมก็ยังไม่กลัวเลยแล้วคืออะไรอะที่ทำให้เรากลัวคนดีค่ะ
อืมอืม
จำไว้นะคะที่ครูกลัวมากๆคือคนดี
อืม
และคนดีคนนั้นนะครูไม่เคยเห็นบนโลกใบนี้
อืม
นะคะแต่สวรรค์ส่งเด็กสองคนมาให้ครูนี่ไงคนดี
อืม
คนที่รักคนดีที่รักเราแบบไร้เงื่อนไขด้วย
อืม
แล้วไม่ต้องการอะไรจากเราเลยแม่จะยังไงแล้วแต่แม่คือแม่แม่คือคนที่ดีที่สุดแม่คือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของแม่แล้วก็สอนให้แม่รักตัวเองเขาบอกแม่ครับอะไรที่แม่ทำแล้วมีความสุขแม่ทำไปเลยนะครับพวกผมอยู่ได้
อืม อืม อืม
แม่เกิดมาเพื่อมีความสุข
อืม
โอ้โหเราไม่เคยเจอเลยนะใครที่พูดคำนี้กับเรานะมีแต่บอกว่าเรามีหน้าที่ต้องดูแลคนนั้นเรามีหน้าที่ต้องรับผิดชอบคนนี้เรามีหน้าที่ต้องหาเงินให้คนนั้นเราต้องช่วยคนนี้อ้าวลบอีกแล้ว
ใจบาง อืม อืม ถูกกำจัด10 นาทีทำได้ไหม
เป็นไร นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นหน้าที่เนาะ จะบอกว่าพอเรารักตัวเองได้เนี่ยเราจะเข้าใจแล้วว่าเวอร์ชั่นของเราไม่จำเป็นที่ดีที่สุดเราไม่จำเป็นต้องให้ใครนะคะ
อืม
มาให้เราต้องแบบดีในสายตาของทุกคนบนโลกใบเนี้ย เราแค่หาจุดมุ่งหมายตัวเองว่าเฮ้ยฉันจะอยู่กับตัวเองรักตัวเองได้ยังไงถ้าบางคนไม่มีลูกแบบครูก็ลองคิดว่าเฮ้ยฉันอยู่เพื่อประโยชน์กับใคร
อืม อืม อืม
พอเรามีประโยชน์กับใครสักหนึ่งคนเราจะอยากอยู่เพื่อโลกใบนี้แล้วสร้างความสุขให้กับโลกใบนี้ในเวอร์ชั่นของเราค่ะ
อืม อืม